สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับวันนี้เราก็มาหาดำยิงปลาที่อ่างน้ำพานนะครับ วันนี้มากันกับทีมงานอีสานสายสายขั้วนะครับ นำโดยบ่าวบอยแล้วก็บ่าวโจ๊กนะครับ สังเกตเรือนะครับเรืออัดสามบรรทุกสามเกือบจมครับ แคมเรือปิ่มน้ำนะครับตอนนี้ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็รอชมผลงานกันอีกนะครับเดี๋ยวจะอัพให้ให้ได้ชมกัน ตอนตอนที่จะกลับบ้านนะครับ โอเค ชะโดน้อยครับ ใส่เด็กแว้น แต้มแรกแต้มแรกปลานิลแต้มแรกครับวันนี้ โอ้ยกว่าจะเจอ ตัวที่สอง ยิงใส่หางออกหัวเลยว่ะ กำลังจะลอยหนีครับตัวนี้ ยิงเข้าสัน สันไอ้ต้นหางนะครับ ออกคอ กลับแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ได้ปลาคนละสองสามตัว รอดแห้วกันหวุดหวิดครับผม มาดูมาดูปลา ทีมงานอีสานสายขั้วครับบ่าวโจ๊กบ่าวบอย <laughs> ไซส์ครับ ขอมือขอมือ ไซส์มีแบบ ประมาณสองโลครับตัวละสองโลโลแปดถึงสองโล นะครับ ผลงานผลงาน
แผลบ่ผิดแผลหมัน
<laughs>
ก่อนแผลแม่นได้แผลหมัน เนี่ย ได้แผลหมันอย่างเดียว
เกือบขามหลังเลย ของผมก็ได้สามแต้มครับแล้วก็ ชะโดน้อยตัวหนึ่งนะครับ สามแต้มกับปลาโดน้อย สามแต้ม ไซส์ก็ประมาณโลกว่าเหมือนกันครับไซส์ใหญ่
อ๋อ มีกันจน พี่น้องปลาหมูนี่ตัวใหญ่
ๆสามแต้มเหมือนกัน
ตัวนี้ก็แผลหมานอีกแล้วนี่ ยิ่งคองหลังมา
เมียนกำลังร้อยดีเนาะยิงจะหนีเลยสอดออกคุณเนาะ
เนี่ย
มา
ที่จะแพ้หมานอยู่
โอ้ย อันนี้มันต้องได้ตาย
ยังยังไม่ตายอีกตัว
มา
มันถึงน้ำเย็นมันก็เลยสิตายนะนะ
ปาด
มันถึงน้ำเย็น
โอ้แต่ตัวใหญ่ปลามัน
นอกน้ำเย็นนี่นี่ <laughs> ตายน้ำเย็น <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงจะอัพคลิปลงให้ให้ชมกันนะครับ กอบสายซุ่มดำยิงปลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ